เฮ้ฮัชชาศรรามน้ำเพชรแสดงแล้วจ้า
อย่ามัวช้าหญิงชายนะนายนั่งแม่การดาไม้เดียเชียร์ให้ดังอย่าเสสร้างให้ต้องโศก
มีงานแค่หาไปดูแม่ชมตรูชมสินไทยแล้วหายห่วงที่ศรรามเอื้ออารีไม่มีลวงเชิญท่านควงแขนอย่าช้าเข้ามาชม
หน้าเวทีแสงสีมีครบครันสดสร้างสรรค์ชมสินไทยหายระทมจะร้องรำนายนคนนิยมช่วยเชียร์ชมทีมศรรามให้ดังไกล ถ้าถูกใจแม่จ๋าขอชี้แจงถูกไม่แพงนักแสดงใช้ได้ ด้วยผลงานมาตรฐานลิเกไทยจะถูกใจได้รื่นรมชมศรราม
จำเนียนการ ผ่านมา นับเป็นเวลา แปดปี นับเมืองไอ แห่งนี้ เป็นถิ่น ที่มี ความหมาย เป็นถิ่นกำเนิด เกิดก่อ โอรส ของพ่อคุณเครือ น้ำสยม น่าชมเชื่อเป็นนอเนื่อง เชื้อสาย อายุเพียงแปดชนสา แต่แกร่งกล้า เกินชาย
ใจ ลุงยังคิด จิตวิตก เกรงว่าหัวอก จะพัง เมื่อนึกถึงเรื่อง เบื้องหลัง กังวลผวังวุ่นวาย
เรื่องอะไร ครั้งเก่า จงบอกเล่า ให้รู้
เรื่องครั้งเก่า น่าเศร้าอยู่ ลุงยัง หดหูไม่หาย ก่อนที่ท่านแม่ ท่านพ่อ จะได้ รวมหอเคียงคู่ ได้ขัดพระทัย ท่านปู่ ถึงกับ รบสู้ทำร้าย ทั้งท่านปู่ ท่านลุง รวมใจ กันมุ่ง กลั่นแกล้ง ปู่ท่านเอ่ย ปากแช่ง อย่างรุนแรงเหลือหลาย ถ้าเชียงชม มีธิดา
เสด็จแม่
คงถึง เวลา ลาลับ ถ้าลูกเป็นหญิง ยิ่งอาภัพ ที่แม่จะดับ กันง่ายๆ
เป็นความจริงเหรอท่านลุง
ต่างพากันกลัว จนหัวหมุน คำสาป พ่อขุนแม่งราย
ท่านลุง คำที่ท่านลุงว่ามา มันเป็นเรื่องจริงเหรอ พ่อปู่เมงราย สาปแช่ง เสด็จพ่อเสด็จแม่ของสยมขนาดนั้นเชียวเหรอท่านลุง
เป็นความจริงสิหลาน ที่ลุงพูดมาทั้งหมดเป็นความจริง เมื่อครั้งที่แม่ของสยมน่ะคลอดลูกออกมาเป็นสยมเป็นผู้ชายน่ะถือว่าโชคดีไป
ใช่
อืม
แต่ว่าการตั้งท้องครั้งนี้น่ะ
เออ
ถ้าหากว่าคลอดลูกออกมาเป็นผู้หญิงนะ
อืม
ลุงกลัว กลัวว่าคำสาปของพระขุนเมงรายจะเป็นความจริงนะสิ
ก็ไปพูดซะให้หลานกลัวซะแล้วอ่ะ
อืม
มันสักวันหนึ่งก็ต้องรู้อยู่ดีหรอวะ
ขยันลองอ่ะแกขยันเล่นกล้องเลยอดอยากมาจากไหนละแกอ่ะ
สามเดือนแล้ว
เฮ้ แล้วไปพูดให้หลานมันกลัวยังไงแล้ว
มันมันก็ต้องกลัวเป็นธรรมดาแต่ว่ามันก็มีทางแก้
มันจะแก้ยังไงหรอก
ขุนเครือเนี่ยต้องแก้ด้วยตัวของขุนเครือเอง
มันเป็นกฎของธรรมชาติ
ยังไงวะ
ถ้าเกิดขุนเครือเนี่ยนะ
อ่ะ
ทนไม่ไหวเนี่ย
อืม
เราก็ทำอย่างอื่นแทน
ทนไม่ไหวในการที่ว่า จะมีมีลูกอะไรอย่างนั้นน่ะ
เออ
มันจะทำยังไงเล่า
เราก็
ยัง
หัตถกรรมสิ
หัตถกรรม
หัตถกรรมทำด้วยมือ
เฮ้ย
มึงจะให้ขุนเครือทอผ้าเหรอ อะไรอ่ะ
ลวกก๋วยเตี๋ยว ทำก๋วยเตี๋ยวกิน
มันมันไม่ได้ไอหัตถกรรมเลยมันใช้ไม่ได้หรอก
แล้วมาใช้อะไรดี
มันมีวิธีป้องกัน
เฮ้ย
ถ้าไม่อยากให้มีลูก
ทำไง
มันมียา
ยา
กินดีมีชัย มึงเชื่อกูสิ
กินดีมี
ใช้ได้กินดีมีชัยใครเขากินกันทั้งนั้นแหละ
อาหารเสริมสัตว์
อะไรนะ
อาหารเสริมของสัตว์
อาหารเสริมสัตว์เหรอ
เออ
เออ มันใช่ยาคุมที่ไหนแล้ว
ทำไมอีกคนที่บ้านให้กูกินจังเลยนะวะน่ะ
ก็ไม่อ้วนเลย
คงเห็นกูเป็นนกเพนกวิน
ท่านลุง แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเพราะว่าตอนนี้เสด็จแม่เชียงโฉมก็ตั้งท้องนานแล้วด้วยสยมก็ไม่รู้ว่าอีกนานเมื่อไหร่ที่เสด็จแม่น่ะจะคลอดน้องออกมาสักที
น่ารัก นั่นนะสิ
ใกล้แล้วนะลูก
แต่ว่าสยมมารู้เรื่องนี้แล้วสยมไม่สบายใจเลยท่านลุงเราจะช่วยท่านแม่ได้อย่างไรได้บ้างนะท่านลุง
ไอ้ช่วยนะ มันช่วยไม่ได้หรอกก็คงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของธรรมชาติ
ถ้าอย่างนั้น
ใช่
บางทีเจ้าน่ะคิดมากเกินไปก็ไม่ได้เพราะว่าเรื่องนี้นะอาจจะไม่เป็นความจริงก็ได้นะสยม
สยมก็ได้แต่ภาวนาให้น้องของสยมออกมาเป็นผู้ชาย
พวกเราก็คิดอย่างนั้นยังไงก็ต้องเป็นผู้ชาย
อืม
ใช่
เออ
แต่ถ้าคิดจะทำลูกคนที่สามเดี๋ยวเราจะให้ขุนเครือหัตถกรรมกันอีกรอบนึง
มันห้ามยากเว้ยกฎธรรมชาติผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะ
ท่านลุง ยิ่ง คุยเรื่องนี้แล้วอ่ะสยมก็ยิ่งเป็นห่วงเสด็จแม่เอาแบบนี้ละกันเดี๋ยววันนี้น่ะเรารีบไปหาเสด็จแม่เชียงโฉมไปดูว่าเสด็จแม่เชียงโฉมน่ะจะออกน้องมาเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายละกันนะท่านลุง
ได้เลย
ถ้าอย่างนั้น
เดี๋ยวสยมรีบตามไปท่านลุง
เดี๋ยวลุงรีบไปก่อนกันแล้วกัน
เดี๋ยวไปก่อน
ไปดูไปดูไปดูก่อน
ไปไป ร้องเหมือนคนอดอยากกล้องแกเนี่ยไป
ศรรามมีความอบอุ่น ขอบคุณ ที่ช่วยสืบสานกราบลงตรงกลางใจท่าน ที่เชียร์กัน มานานนับปี ท่านมา จากถิ่นทั่วแดน ผมแสนปราบปลื้มยินดี ขอบคุณ ที่ยังปราณี กราบอีกที่ตรงที่วางใจ
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่
ทรงพระเจริญเพคะ
พอลืมตามาเป็นวัน หัวใจก็วัน ไม่หาย นึกถึงพ่อปู่ แม่งร้าย เหมือนมะเร็งร้าย ในเนื้อ มันปวดเจ็บ ใจเสีย เมื่อเห็นเมีย อุ้มท้อง เสียงพระบิดา ด่ากอง แล้วสาบเราสองรายเรือ เห็นเมียท้อง ครั้งใด มันหนักใจ คุณเครื่อง
เจ้าเชียงชม ให้อับเฉา นึกถึง คำกล่าวของพ่อคุณ จิตวิตก หมกมน จนหัวมน ทุกเมื่อ ถ้าลูกในท้อง น้องเป็นหญิง คงเกิดแต่สิ่ง เลวร้าย ส่งคำพ่อหลวง เม็งร้าย โชคคงร้ายมากเหลือง หัวใจหวาดหวั่นหมุดวิด เหมือนดื่มยาพิษ ปนเกลือ
เชียงโฉม การเวลาก็ผ่านมานานแล้ว พี่ไม่อยากให้เจ้า ต้องเก็บเรื่องอดีตเก่าๆมาย้ำคิด เพราะอะไรรู้ไหม เพราะพี่กลัว กลัวมันจะมีผลกระทบต่อเชียงโฉม และลูกของเรา ตอนนี้นะ พี่อยากให้เชียงโฉมทำจิตใจให้สบาย อย่าคิดอะไรมาก เรื่องที่แล้วมา ปล่อยมันผ่านไปนะน้องนะ
เจ้าพี่เพคะ จะไม่ให้หม่อมฉันเชียงโฉมคิดได้ยังไงกัน เพราะเรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา ความรักของเรา มันเป็นรักสามเศร้า ไม่มีใครเลยที่จะสมหวังสักคนเดียว แล้วสิ่งที่หม่อมฉันกลัวมากที่สุด คือคำสาปของพ่อขุนเมงราย ถ้าหากว่าคำสาปเป็นความจริงขึ้นมา ฉันคงจะไม่ได้เห็นหน้าเจ้าพี่กับลูกอีกแล้วใช่ไหมเพคะ
เด็ดพ่อเด็ดแม่พะยะค่ะ
เราเลิกคุยเรื่องนี้กันเถอะ
เด็ดพ่อเด็ดแม่ป้าสีโบ
นะ อ้าวสยม
สาคมพะยะค่ะป้าสีโบสวัสดีจ้ะ
โอ้โห ไอ้หนู
สยม
ไปเที่ยวเล่นที่ไหนมาเนี่ยลูกฮะ
เด็ดพ่อ
เหงื่อซกมาเชียว ฮะ
สยม ไม่ได้ไปเล่นไหนมาหรอกพะยะค่ะเพราะว่าวันนี้สยมตั้งใจจะมาเข้าเฝ้าเด็ดพ่อ สยมอยากจะรู้ว่าเมื่อไหร่เด็ดแม่จะออกน้องสักทีเนี่ยพะยะค่ะสยมอยากมีเพื่อนเล่นแล้วพะยะค่ะเด็ดพ่อ
เอ๊เจ้าถามพ่อเรื่องนี้นะลูก
เด็ดพ่อรู้ไหมพะยะค่ะ
พ่อตอบเจ้าไม่ได้เหมือนกันนะเพราะพ่อไม่ได้เป็นคนตั้งท้อง
เด็ดพ่อเลย
<laughs> ลองถามแม่เจ้าดูสินะ
ถามเด็ดแม่เลยเหรอพะยะค่ะ เด็ดแม่พะยะค่ะ ตอนนี้เด็ดแม่น่ะตั้งท้องใหญ่เบ้อเร่อเลยเอ่ออีกนานไหมพะยะค่ะเมื่อไหร่เด็ดแม่จะออกน้องมาให้สยมเล่นสักทีเนี่ยพะยะค่ะ
อีกไม่นานหรอกลูกสยม
อีกไม่นานเหรอพะยะค่ะ
เพียงแต่ว่า แม่ไม่รู้ว่าวันไหนเท่านั้นเอง ที่จะเป็นวันที่แม่คลอดน้องมาให้เจ้าเลยลูก
เด็ดแม่พะยะค่ะถ้าหากว่าเด็ดแม่จะออกน้องมาเด็ดแม่ออกน้องเป็นผู้ชายนะพะยะค่ะถ้าหากว่าเด็ดแม่ออกน้องมาเป็นผู้ชายสยมอ่ะจะรักน้องให้มากสุดๆเลยเพราะว่าสยมจะเอาน้องไว้เป็นเพื่อนเล่นแล้วก็สยมจะสอนน้องนะเพลงดาบเพลงทวนทุกอย่างเลยพะยะค่ะตอนนี้สยมน่ะเรียนจบหมดแล้วดีไหมพะยะค่ะเด็ดแม่ออกน้องมาเป็นผู้ชายนะพะยะค่ะ
ดีสิลูก
เนอะป้าสีโบใช่ไหมครับท่านลุง
ใจเย็นๆนะเพคะ แม่ก็หวังไว้เช่นนั้นเหมือนกัน ว่าแม่คลอดน้องออกมาจะต้องเป็นผู้ชาย
ต้องเป็นผู้ชายสิพะยะค่ะ
แต่ว่า ถ้าหากว่าแม่คลอดน้องออกมาเป็นผู้หญิงแล้วจ้า
เป็นผู้หญิงไม่เอาพะยะค่ะสยมไม่เอาน้องผู้หญิงถ้าหากว่าเสด็จแม่ออกน้องมาเป็นผู้หญิง คำสาปของพ่อปู่เมงรายต้องประกาศสิทธิ์แน่ๆเลย
สยม
และเสด็จแม่ต้องตายจากสยม
เจ้าพูดเรื่องอะไรนะลูก
เสด็จแม่ต้องตายจากเสด็จพ่อ
ใครบอกเจ้า
โอ๊ย
ฮะ เชียงโฉม
โอ๊ย
เชียงโฉมไม่เป็นไรอะ
โอ๊ย
เชียงโฉม
เด็ดแม่ เด็ดแม่
พี่สีโบเกิดอะไรขึ้น
อาการปวดท้องแบบนี้
เชียงโฉม
องค์หญิงกำลังจะคลอดลูกไหมคะ
จะคลอด
พ่อลูกเด็ดแม่
สยม
เจ็บครัน
ออกมานี่ก่อนลูก มามากันแล้วนี่ลูก
ปั่นปวน
แม่เจ้าจะคลอดน้องแล้วแม่เจ้าจะคลอดน้องแล้ว
ปั่นปวน
จะดีใจไหมลูก
รันจวนจิต
น้องแล้วนะลูก
นอนบิด
แม่เจ้าจะคลอดน้องแล้วลูก
ดิ้
เด็ดแม่จะเป็นอะไรไหมพี่ยะค่ะ
นรน โอ้ยทนไม่ไหว
เสียงโฉม
เลือดพรำแตกเลือดสาด เลือดสาดแทบขาดใจ ลมเบ่งไหล ได้จุด
ป้าสีโบดูแลเสด็จแม่ให้ดีนะ
ประสูติพรัน
เสียงโฉม
โอ้ยพี่สิโพ
ใจดีไว้นะน้อง
ช่วย โอ๊ย ช่วยด้วยโอ๊ยทำไมไม่คลอดนะลูกโอ๊ย
แบ่งแบ่ง
โอ๊ย พี่สิบ
เสด็จแม่ ป้าสีโบ เสด็จแม่เป็นอะไรหรือเปล่าป้าสีโบ
เชียงโฉม
คลอดแล้วไหมคะ
สีโบ เป็นไงบ้าง
พอแล้วพอแล้ว
เออเดี๋ยวหม่อมฉันขอไปชำระล้างร่างกาย เดี๋ยวมาไปค่ะ
ลูกฉันปลอดภัยดีไหม เชียงโฉม เชียงโฉมน้อง
เสด็จแม่
เชียงโฉม
หรือผู้ชายวะ
เป็นไงบ้าง
เสด็จแม่เป็นอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ
โอ๊ย โอ๊ย
เชียงโฉม
โอ๊ย
จะเป็นยังไงบ้าง
เจ้าพี่
พี่อยู่นี่ พี่อยู่นี่แล้ว
สยม
จะไม่ต้องกลัวนะ
เสด็จแม่
ไม่รู้เป็นอะไร
เป็นอะไรไหมพะยะค่ะ
แม่คลอดน้องออกมาคราวนี้ มันเจ็บปวดไปทั่วทั้งเรือนร่าง เจ็บใจแทบขาดเลยไปก็เจ้าพี่
เอาหน้านะ
โอ้ย
ยังไงแล้วเชียงโฉมกับลูก ก็ปลอดภัยแล้ว
หรือว่า
พี่ดีใจที่สุดแล้ว
หรือว่าน้องของสยมต้องเป็นผู้ชายแน่ๆเลยพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่น่ะถึงเหนื่อยขนาดนี้แสดงว่าน้องต้องตัวใหญ่ตัวใหญ่กว่าสยมแน่ๆเลยพะยะค่ะ
นั่นสิ คงคลายสยมด้วยนะลูกนะ
เสด็จแม่ออกสยมไปแล้วเสด็จแม่ก็ต้องเหนื่อยไงพะยะค่ะ
ไม่เป็นไรแล้วนะ อ่า
สยม
พะยะค่ะ
อ่า
แม่อยากเห็นน้อง
สยมพัดให้พะยะค่ะเสด็จแม่ร้อนแย่แล้ว
พี่สีโบ
เพคะ
ทำไมไปไวจังเหรอ
เออ
แล้วนี่หน้าตา ตูเป็นอะไร
ป้าสีโบ
ฮะ
เพคะ
น้องเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายป้าสีโบ
เออองค์ราชบุตรพระองค์ท่าน
ผู้ชายแน่เลยป้าสีโบยิ้มมาเลยอ่ะ
พี่สีบอ
ดูเองแล้วเพคะ
ลูกของฉันเชียงโสมน่ะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายจ๊ะ
บอกเขาไปสิ
จะดูเองเถอะ
ไหน
ป้าสีโบ
เชียงโฉม
ป้าสีโบ ผู้หญิงผู้ชาย
ดูสิเนี่ย
สยม เจ้าพี่ ผมฉันดีใจมากที่สุด ที่ได้กอดลูกอยู่ในอ้อมกอดของหม่อมฉัน ถ้าอย่างนั้น เราดูพร้อมๆกันเลยนะเพคะ ว่าลูกของเราเนี่ยเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชาย น้องของสยมต้องเป็นผู้ชายอยู่แล้วพะยะค่ะใช่ไหมพะยะค่ะเด็ก
นะลูกนะ
ตาคลายสยมเลยนะลูก
พ่อ
ฮะ ลูกแม่ ลูกฉันเป็นผู้หญิง
ไม่เอา สยมไม่เอาน้องผู้หญิงนะพะยะค่ะเสด็จแม่
เชียงโฉม
เสียงโฉม
คำสาปของข้าบอกขุนเมงลาย
เสด็จแม่
มันได้เป็นจริงแล้ว
เสด็จแม่เป็นไรพี่คะ
ลูกเจ้าเป็นหญิง
เจ้าเป็นไร
ลูกเจ้า จะต้องพิการทั้งกายและใจ ส่วนตัวเจ้า ต้องตายจากลูกจากผัว
เจ้าไม่ต้องกลัวนะ
ต้องตายจากลูกจากผัวด้วยคำสาปของข้า
เจ้าอยู่นี่
ของขุนเมงลาย
เจ้าไม่ต้องกลัว
ช่วยเสด็จแม่ด้วย
ไม่เป็นไร เจ้าไม่เป็นไร
แม่เป็นอะไรนะพี่คะ
ไม่ ไม่
เสด็จแม่เป็นอะไร
ไม่
แม่เสด็จแม่ เสด็จแม่ เสด็จแม่ฟื้นขึ้นมาสิพี่คะ
จบ
เสด็จแม่
จากไปแล้ว
เสด็จแม่ทิ้งสยมไป เสด็จแม่ เสด็จแม่ฟื้นขึ้นมาสิพี่คะ ฟื้นขึ้นมาคุยกับสยมสิพี่คะเสด็จแม่
สยม
เสด็จแม่ฟื้นขึ้นมาสิพี่คะ
สยมฟังพ่อสิลูก
เดี๋ยวคืนมาคุยกับสยมก่อน
เจ้าร้องเรียกแม่เจ้าตอนนี้ มันไม่มีประโยชน์อะไรแล้ว
เสด็จแม่
เพราะแม่เจ้า เข้าไปสบายแล้วลูก
ไม่ เสด็จแม่เราไม่เป็นอะไร เสด็จแม่ไม่ทิ้งสยมไม่ทิ้งเสด็จพ่อไป
โช
เสด็จพ่อ ถ้าว่าเสด็จแม่ไม่ออกน้องมาเป็นผู้หญิง เสด็จแม่ก็คงไม่ตาย ใช่ไหมพี่ยักษ์
ไม่ใช่ มันไม่ได้เป็นอย่างที่เจ้าคิด น้องเจ้า ไม่ได้เกิดมา และทำให้แม่เจ้าตาย มันไม่ใช่นะลูก
อย่าคิดแบบนี้เลยไปคะ ยังไงก็น้องของพระองค์ท่าน
มาสิโบ
เพคะ
สยมขอดูน้องหน่อย
ก็ได้เพคะ
สยม เจ้าจะทำอะไรลูก น้องยังเล็กนะลูกนะ ค่อยๆนะลูก สยม สยมลูก สิโบ
เสียงโฉม
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก ยี่สิบห้า ชนิดที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข ศูนย์ แปด เก้า สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เก้า แปด แปด
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่